ดูนั่นสิ
ขายเสื้อผ้าแบบเดียวกันเต็มไปหมดเลย
เสื้อหลอเกงหลอเสื้อหลอเกงหลอ
เสื้อหลอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีร้านขายสัตว์เลี้ยงด้วยเราไปดูร้านขายสัตว์เลี้ยงกันก่อนดีกว่า
เขาจะไปกินไอติมที่ชั้นดาดฟ้า
โอ้โห ดูเหมือนบนชั้นดาดฟ้าจะมีการจัดกิจกรรมแหลมๆด้วยแหละ
ไหนแหลม
ดูบ้างดูบ้าง
ไอติมไอติม
เจ๋งเลย
ไอติม
รีบไปเลย
ไปเร็วๆๆๆ
กินไอติมกินไอติม
เข้าใจแล้ว เพราะอย่างนี้นี่เอง ตอนนี้เราอยู่ที่ย่านการค้าอิซึมิ ไกลขนาดนี้คนเดินกลับไม่ไหวแน่ โทรศัพท์ให้คนเอารถมารับก็แล้วกัน อ๋อ
เย้เย้
โอ้
โอ๊ย ขอโทษนะครับ น่ากลัว แม่ครับ
จะทำมากี่ตัวแสบงวดนี้แกไม่ตายดีแน่
อ้าวรุ่นพี่เคียวยะ
ฮะ
มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย
ตามมาเลยตามมาเลย
ฮารุฮิ มีเงินอยู่เท่าไหร่อะ
ฮะ ตอนวันหยุดอันไม่โสภาของเคียวยะ รุ่นพี่เคียวยะ มากินที่นี่มันจะดีจริงๆนะเหรอ ที่ชั้นบนมีร้านระดับภัตตาคารอยู่นะ
ก็เธอมีเงินอยู่ไม่เท่าไหร่นี่นะ ทำยังไงได้เหรอ อย่าลืมขอใบเสร็จมาด้วยล่ะ เดี๋ยวจะให้ธรรมกิมันชดใช้เป็น10 เท่าเลย
เฮ้ยไม่น่ามาเลยจริงๆตั้งใจว่าจะมาเดินดูสินค้าโอท็อปซะหน่อยแท้ๆกลายเป็นมาเจอรุ่นพี่เคียวยะ แถมกำลังอารมณ์บูดสุดๆอีกต่างหากด้วย
ฮารุฮิ นี่เขาต้องสั่งกันยังไงอะ
อ๋อ เดี๋ยวสั่งให้เองก็แล้วกัน รุ่นพี่จะเอาอะไรล่ะ
อะไรก็ได้เอาแบบที่มีเยอะๆหน่อยนะ
งั้นขอนี่กับนี่แล้วก็เฟรนช์ฟรายด้วย
ไว้หนุ่มหล่อสเปคเราเลยอะแบบเนี้ย ยินดีต้อนรับค่ะขอแนะนำเมนูของหวานที่เป็นสินค้าใหม่นะคะ
ไม่ละแม่ก็ชอบของหวาน
ตายยินชามัดขรึมยิ่งตรงสเปคเราเข้าไปใหญ่เลย ถ้าอย่างนั้นสนใจรับเป็นน้ำปั่นชนิดใหม่
ก็บอกแล้วยังไงล่ะว่าไม่เอา